สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาถอนมันสำปะหลัง นะครับสำหรับ ปีนี้นะครับ ราคามันสำปะหลังก็ถือว่า ราคาถูกมากนะครับ ปกติปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วก็ยังได้ ประมาณ บาทเจ็ดสิบแปดสิบนะครับ หนึ่งบาทแปดสิบสตางค์อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าราคามันสำปะหลังปีนี้มันก็ลดมาแรงนะครับ ตัวที่เข้าไปขายนะครับบางคนก็ได้ กิโลละบาทนะครับกิโลละหนึ่งบาท นะครับ แต่วันนี้ก็ คือมาถอนก่อนนะครับ ว่าเราไม่ได้จ้างคน เพราะว่าถ้าหากเราจ้างคน ค่าแรงวันหนึ่งมันก็สามร้อยบาทนะครับ ไหนจะค่ารถบรรทุกอีก แล้วก็เผลอๆเราแทบไม่มีเงินเหลือเลยนะครับ ก็คือมันสำปะหลังที่เราถอนอยู่ตรงนี้นะครับ มีเนื้อที่นะครับจำนวนหนึ่งไร่ หนึ่งไร่เราก็เลยมาถอนกันเองนะครับครอบครัวของเรา ส่วนการบรรทุกนะครับเราก็จะใช้ รถปิกอัพนะครับ รถยนต์ปิกอัพ ในการบรรทุก ก็คือจะเอาไปเรื่อยๆนะครับ ว่ารถปิกอัพที่มันมีแคปมันก็ใส่ได้ไม่เยอะ แล้วมันก็ไม่ได้มีคอกนะครับมีคอกที่จะ การในการบรรทุกมันถึงจะบรรทุกได้เยอะ แต่ว่าเราก็จะเอาไปเรื่อยๆนะครับ เที่ยวหนึ่งกันน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดร้อยกิโลหรือแบบไหนก็ยังไม่ทราบนะครับ ว่าบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของ มันสำปะหลังด้วยนะครับ เพราะว่ามัน ถ้าหากมันหัวเล็กนะครับหัวเล็กการ น้ำหนักมันก็เบานะครับ ถ้าหากหัวโต น้ำหนักมันก็ดีหน่อย แต่ถ้าหากเป็นมันสำปะหลังก็นี่หัวโตนะครับถ้าหาก ไว้นานนะครับไว้เป็นปีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ มันมันจะฝ่อนะครับต้นมันจะฝ่อ แล้วหัวของมันก็ จะไม่ค่อยมีน้ำหนักนะครับถ้าหากไว้นานทิ้งไว้นานนะครับ อาจจะเป็นปีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีนี่ ถือว่าน้ำหนักใช้ได้นะครับ ส่วนมันสำปะหลังที่ผมถอนอยู่นี่นะครับก็ หนึ่งปีพอดีนะครับ ก็ถือว่ามันแปลงนี่ก็ เอาไว้นานนะครับ ปกติประมาณ เจ็ดแปด เดือนเราก็ถอดแล้วนะครับอย่างนาน แต่พอดีรอราคานะครับว่าราคามันจะ อ่ามันจะขึ้นไหม นะครับคือรอให้มันแพงนะครับ รอให้แพงเราถึงจะถอน แต่ว่ายิ่งรอมันก็ยิ่งลดนะครับ ถ้ามันได้บาทหนึ่งมันก็ มันก็ยังสูสีอยู่นะครับเนาะ ดีกว่ามันราคาจะไม่ไม่ถึงบาทนะครับ ถ้ามันเจ็ดสิบแปดสิบตังค์ต่อกิโลมันก็ ถือว่า แย่มากๆนะครับ แต่นี่มันอยู่ราคา อยู่ที่หนึ่งบาทนะครับเราก็ ถอนไปนะครับก่อนที่มันจะลงกว่านี้ ว่าการรอมันขึ้นราคานะครับก็รอมานานมากนะครับ รอตั้งแต่คือมันเริ่มลงตั้งแต่ประมาณ ปีที่แล้วนะครับปลายปลายปีที่แล้วนะครับ มาจนถึงตอนนี้นะครับพฤษภาคม ของปีหกแปดแล้ว มันก็ยังลงไปเรื่อยๆนะครับ แม้แต่ร้านใหญ่ๆนะครับร้านใหญ่ๆก็ลงหมดนะครับไม่ใช่ว่า ลงเฉพาะร้านเล็กนะครับร้านใหญ่ก็ลงเหมือนกัน ดังนั้นนะครับถูกแพงเลยเราก็ต้องถอน นะครับการถอนแปลงนี่นะครับแปลงที่กำลัง อถอนอยู่นี่ หลังจากถอนเสร็จนะครับ เราก็จะลงพืช พืชพันธุ์ใหม่นะครับคือจะปลูกเป็นพวกข้าวโพดแทน นะครับส่วนต้นมัน เราก็ให้ชาวบ้านครับเขามาตัดเอาไป เพราะว่าเราไม่ปลูกแล้วนะครับ ก็ไม่กล้าเสี่ยงนะครับว่า ปีหน้าหรือว่าแบบไหนมันราคามันจะมันจะขึ้นไหม นะครับก็เลย เลือกที่จะไม่ปลูกก่อนนะครับแปลงนี้ นะครับจะเอาพืชอื่นมาปลูกแทน จะทำไงได้นะครับมันเพราะว่าเรากำหนดราคาไม่ได้นะครับ ถ้าเรากำหนดราคาได้มันเราขาย พวก พืชผักหรือว่าผลไม้อื่นๆนะครับเราสามารถกำหนดราคาได้ แต่ว่าถ้าเป็นมันสำปะหลังนี่เราไม่สามารถกำหนดราคาได้ นะครับมันสำปะหลังก็ดีพวกข้าวโพดก็ดีอ้อยก็ดี ยางพาราอะไรพวกนี้นะครับที่เราทำมากๆนะครับคือไม่สามารถกำหนดราคาได้นะครับ ถูกแพงเราก็ต้องขาย นะครับพอตลาดที่เขารับซื้อเขาก็ราคาเขาก็ตกเหมือนกัน เขาก็ต้องซื้อตาม ราคาที่มันลดนะครับราคามันลดราคามันตก ให้เขาขายได้ถูกเขาจะมาซื้อกับเราแพงมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับเขาก็ขาดทุนเหมือนกัน นะครับการทำงานก็จะต้องมี อ่ามีผลมีกำไร นะครับถ้าไม่มีผลไม่มีกำไรเขาก็เลี้ยงลูกน้องเขาไม่ได้นะครับเพราะว่าคนงานเขาก็เยอะเหมือนกัน
แต่ก่อนมันกำใหญ่ๆนะโอ้
นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ นี่ครับชาวบ้านเขาก็จะมา เอาต้นมันกันไปนะครับ ว่าเราไม่ปลูกแล้ว ใครอยากได้ก็มาเอา ว่าส่วนที่เหลือเราก็จะทำลายนะครับ ก็คือจะ ใช้มีดนะครับในการ ซับหรือการฟันให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ก่อนที่เราจะเอารถไถมาไถ นะครับถ้าเราไถช่วงนี้นะครับมันก็จะงอกอีก ต้องเราต้องทำลายต้นให้มันตายก่อนนะครับถึงจะไถได้การถอนเราก็ใช้มือถอนนะครับ เครื่องถอนเราก็มีนะครับแต่พอดีมันมันพอถอนได้ครับถอนมือได้ เราก็ใช้มือถอนเอา ปกติที่เคยถอนเราจะใช้แมคโครนะครับ แมคโครหมายถึงเล็กนะครับเล็กที่ทำเป็นรูป คล้ายๆฟันเลื่อยนะครับ นะครับเขาเรียกแมคโคร ในการงัดนะครับงัดมันสำปะหลังก็งัดก็งัดขึ้นงัดโยงขึ้นงัดโยงขึ้น นะครับมันก็เบาแรงนะครับ แต่การถอนแบบนี้มันก็เสี่ยงที่จะปวดหลังปวดเอวเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่า มันถอนสนุก แต่มันดีอย่างหนึ่งคือมันได้เร็วนะครับเราไม่ต้องเก็บตาม ถ้าหากเราใช้แมคโครงัด นะครับคืองัดทิ้งงัดทิ้งไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาเดินเก็บเดินนั่นตามมา ตามก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมก็เลือกที่จะใช้มือถอนเอา คือมันจะได้ไวกว่ากัน ไวกว่าใช้แมคโครนะครับ แล้วเราก็สามารถเก็บ มันที่มันร่วงหรือว่ามันขาดได้ด้วย การใช้แมคโครบางทีเราไปยกนะครับยกเอายกเอา เพราะว่ามันสายพันธุ์แปดหนึ่ง นะครับพวกโคนของมันนะครับหรือว่าสแลกของมันจะเล็กมาก บางทีมันขาดเรามองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นว่ามันขาดตรงนั้นตรงนี้ นะครับแต่ถ้าทำแบบนี้เราสามารถ เอาหัวมันได้หมดนะครับ
เดี๋ยวมาสรุปผลงานในวันนี้ อันนี้คือเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับ พวกที่หนึ่งไร่จะได้อยู่ที่ประมาณสาม สามตัน นะครับหนึ่งไร่อยู่ที่สามตัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับผลผลิตด้วยนะครับว่า มันจะพอดีขนาดไหน แต่ว่าปีนี้ก็ถือว่า ผลผลิตพอใช้ได้นะครับสังเกต ว่าปีที่แล้วบริเวณนี้ไม่ได้นะครับ หัวจะเล็กมากนะครับหัวประมาณ ประมาณโป้มือนะครับ ในโซนเนี่ยครับประมาณหัวประมาณโป้มือ แต่ว่าปีนี้ก็ถือว่าหัวดก หัวใหญ่ นะครับคิดว่าปีนี้ในอยู่ที่ประมาณ ประมาณสี่ตัน นะครับคิดว่านะครับคิดว่าประมาณสี่ตัน ว่าเราเคยทำประจำนะครับเราจะคำนวณได้ นะครับก็คือไม่ต่ำกว่าสามตันนะครับในหนึ่งไร่ สังเกตหัวนะครับเยอะมาก สังเกตบริเวณที่เรากองก็ได้นะครับ การสังเกตมันว่า มันจะหัวดีหรือไม่ดีให้สังเกตที่กองของมัน นะครับคือที่เราถอนแล้วนะครับถอนแล้วเราจะกองกองกองนะครับ ให้สังเกตนะครับว่า ถ้ากรณีเรากองถี่นะครับกองถี่แบบนี้ ก็ถือว่า ผลผลิตของเรานะครับได้ดีมาก แต่ละกองเราจะทำกองใหญ่ๆนะครับนี่ กองหนึ่งไม่ต่ำกว่า หกเข่งนะครับ ไม่ต่ำกว่าหกเข่ง เข่งหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสามสิบโลนะครับ อันนี้คือขั้นต่ำนะครับสามสิบโลส่วนใหญ่ก็จะนักสามสิบกว่านะครับ สามสิบกว่าโล ก็จะวางไปทั่วครับ วางยาวไปนู่นครับไปหาแนวเขตครับแนวเขตจะมีเป็น เป็นป่าครับเป็นป่าแนวเขตฝั่งทางนู้นนะครับ ส่วนของนู่นจะใหญ่มากนะครับ ของนู่นอยู่ที่ประมาณเป็นสิบเข่งก็ว่าได้นะครับ นี่ครับของนี่ใหญ่มาก สังเกตบริเวณที่เอามากองนะครับ คือการทำของใหญ่ก็ดีครับเวลาเราเอาใส่ ก็ถอยรถไปบริเวณจุดเดียวนะครับ นะครับผลผลิตดีนะครับแต่วันนี้คงยังไม่ได้ขึ้นนะครับ ยังไม่ได้ขึ้นหมายถึงว่ายังไม่ได้ใส่รถนะครับ คือ การถอนของเราก็หมดวันพอดีนะครับ จากเช้ามาถึงเย็น มาถึงสี่โมงเย็น นะครับหลังจากนั้นเราก็ จะกลับบ้านนะครับ ที่ตรงนี้ก็อยู่อีกจุดหนึ่งนะครับไม่ใช่บ้านของเจ้าของครับ แต่มันเป็นที่ที่อยู่ในในหมู่บ้าน นะครับในหมู่บ้านก็จะเรียกว่าที่สวนนะครับ ที่สวนหมายถึงเราสามารถนำมา ปลูกอาคารบ้านเรือนได้นะครับเรียกว่าที่สวน แต่ถ้าเป็นที่ไร่ ก็ไว้ทำพวก เกษตรกรอย่างเดียวนะครับการปลูกมันปลูก อ้อยปลูกข้าวโพดอะไรพวกนั้นนะครับ เกี่ยวกับการมีที่ ที่ไร่ แต่ที่เห็นนี่คือมันห้านาทีนะครับ มันห้านาที นี่เราจะลองเอาไปต้มดูนะครับ ว่ามันจะเปื่อยไหม ปกติเราก็ปลูกหลายนะครับปลูกหลายกออยู่ นะครับคือฝั่งทางนู้นที่เราถอนครับ เราก็รวมไว้เพื่อนำมาไปขายครับ แต่ว่าส่วนนี้เราจะลองเอาไปต้มดูเย็นนี่นะครับ ถ้ามันต้มเปื่อย เราก็สามารถเอาไปทำเป็นบวชมันได้นะครับ นี่ครับคือ กิ่งก้านของมันนะครับเรียกว่ามันห้านาที การการมันจะออกแดงนะครับ อันนี้คือต้นนะครับลำต้นของมัน ลำต้นของมันเราก็ตัดชำเอาไว้ นะครับเพื่อไว้ปลูกปะปนเข้าในมันสำปะหลังพวกนี้นะครับ ถึงเวลาเราก็ถอนนะครับ เราก็สามารถนำไป ต้มยำตำแกงได้นะครับ แต่ไหนมันหัวใหญ่หัวแก่เราก็ ใส่เอาไปขายนะครับ ปะปนไปก็พวกมันพวกนี้นะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมารีวิวให้ด้วยชมกันนะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณสวัสดีครับผม